เช้าวันนี้นะคะ เบนก็อยู่กับอ้อมกันสองคน เพราะว่าคุณสามีของอ้อมก็ไปทำธุระนะคะ แล้วก็คุณสามีของเบนก็ทำงานอยู่ที่บ้าน เดี๋ยวเที่ยงวันนี้เราจะมีอะไรทานกันบ้าง เดี๋ยวเรามาโชว์กันอีกทีหนึ่ง
ตัวรกมากค่ะ <laughs> เปื้อนไปหมดเลย
ไม่เห็นรกเลย <laughs> ครกไม้ประจำตำแหน่งของอ้อม <laughs> ครกที่ช่วยชีวิตอ้อม <laughs> มีกระติบข้าวด้วย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอากระติบข้าวมาโชว์ อยู่ไหนวะ <laughs> อ้อมจ่ายไปเท่าไหร่นะ อ้อมกระติบข้าวอันนี้
ยี่ซื้อมายี่สิบห้ายูค่าค่าส่งอีกสิบยู
<laughs> อลังการ เรียบร้อยแล้วสำหรับมื้อเที่ยงของเราวันนี้ วันที่สองที่เบนมาฝากท้องกับแม่อ้อม <laughs> มาฝากท้องกับคนท้อง เรามีปลาทอด มีผัก มีน้ำจิ้มถั่วนะคะ แล้วก็มีเมนูไก่ใต้น้ำ ซึ่งอ้อม อ้อมเรียกว่าอะไรนะอ้อม
เขย่าไก่
เมนูเขย่าไก่นะคะ มาค่ะทุกคนมาทานข้าวด้วยกัน มากินข้าวได้แล้วอ้อม
โอเค
ตอนนี้ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะคะ หลังจากที่หนีมาพักผ่อนกับแม่อ้อม ไปกันนะอ้อม เจอกันใหม่ เดี๋ยวคลิปหน้าเราอาจจะได้เจออาเดียน่าหรือเปล่า <laughs> โอเค บ๊ายบาย I'm back. <laughs>